สถาบันวิจัยทรัพยากรน้ำเนี่ยได้ทำงานวิจัยทางด้านทะเลและชายฝั่งมาเป็นเวลานาน ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ซึ่งเรามีผลงานทางวิชาการที่ตีพิมพ์เผยแพร่เป็นจำนวนมาก อีกประการหนึ่งคือเราตระหนักว่า ตอนนี้ทะเลไทยมันมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ แล้วมีการใช้ประโยชน์ แล้วก็มีความเสื่อมโทรมของทรัพยากรตามมานะครับเป็นเหตุจูงใจที่จะให้เราคิดว่าองค์ความรู้ที่เราได้มาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยมันควรจะถ่ายทอดไปสู่สังคม และจะเป็นสังคมชั้นไหน เราก็มองว่าเยาวชนเป็นมรดกของประเทศชาติที่สำคัญในอนาคต ดังนั้น เยาวชนไทยควรจะมีส่วนรู้และส่วนร่วมในการรักษาทะเลไทยให้มันยั่งยืนก็ผมเลยร่วมกับเพื่อนๆนักวิชาการทางทะเล จัดทำโครงการนำร่อง เราชื่อว่าโครงการเปิดโลกมรดกทะเลไทยขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งได้รับผลตอบรับจากโรงเรียนมาเป็นอย่างดีนะครับ มีนักเรียนเข้าร่วมมาประมาณร้อยกว่าคนนะครับ จนถึงปีนี้นะครับ เรามีนักเรียนเข้าร่วมโครงการปีละประมาณ สองร้อยแปดสิบ คน จาก สี่สิบห้า โรงเรียน สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ โรงเรียนกลุ่มเป้าหมายของเราคือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โครงการเปิดโลกมรดกทะเลไทยเนี่ยเราทำทั้งหมดใช้เวลาประมาณ เก้า วันนะครับ วันแรกเราจะปูพื้นฐานให้ความรู้ทางวิชาการแก่นักเรียนในรูปของฐานความรู้ ส่วนวันที่สองเราก็จะทำการฝึกดำน้ำ หลังจากนั้นเราจะพาเด็กไปศึกษาในสภาพความเป็นจริง ที่ทะเลครับ หลังจากนั้นแล้ววันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะให้เด็กมา สัมมนานะครับ คือแลกเปลี่ยนความคิดที่ไปพบเห็นมาว่าได้พบเห็นอะไรมาเรารู้สึกประทับใจอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เรามีกิจกรรม ที่เรียกว่านิทรรศการ ทะเลไทยในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีการประกวดภาพวาด ภาพถ่ายเรียงความ นิทรรศการวิชาการและสมุดเล่มเล็กนะครับ ซึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารีทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศเป็นประจำทุกปีนะครับ เนื่องจากว่าความรู้ทางทะเลเนี่ย มันไม่มีในหลักสูตร ดังนั้นโครงการของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นที่ว่าจะขยายโอกาสแห่งการเรียนรู้ทางทะเลนอกชั้นเรียนหรือนอกหลักสูตรการเรียนให้แก่เยาวชน เพื่อให้เด็กได้ทราบความรู้เกี่ยวกับทะเล ประการที่สองคือ เรามีวัตถุประสงค์ที่ว่าจะ ให้โอกาส ทางสังคม ประสบการณ์และ คุณภาพคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เยาวชน เพราะเยาวชนที่มาร่วมโครงการนี้เป็นเยาวชนที่เราเรียกว่าเยาวชนนอกอากาศนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเรามุ่งมั่นเลยว่าเราจะปลูกฝังสำนึก รักษามรดกไทยให้ยั่งยืนแก่เยาวชนทั่วๆไปนะครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งผลงานของการปลูกฝัง การสร้างจิตสำนึก และการให้โอกาสแก่เด็กๆ เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่มีจิตใจดูแลและรักษาธรรมชาติ ให้ยังคงสืบต่อไป